สวัสดีครับ อยู่กับช่องทำไปเรื่อยนะครับ วันนี้งานมอไซค์ครับ สายเบรคค้างครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ สายเบรคค้างไม่เด้งออกครับ PCX ครับ 150มีวิธีบำรุงรักษาแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยน เดี๋ยวลองดูครับ สายคันเร่งก็จะฝืดๆนะครับรถสภาพรถเหมือนลุยน้ำมา ขดลวดก็เสียนะครับ ตอนนี้กำลังพันอยู่ครับกำลังพันอยู่ ดูสภาพนะครับ จะทำการรื้อสายคันเร่งนะครับ รื้อไม่ยากครับ มีน็อตตรงไหน ต่อตรงนั้น
서로 갈라서게 만들었어. 근데 왜 이런 얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지.
นี่ใช้นี่ครับ ถุงครับ ถุงร้อนนี่นะครับ เบอร์อะไรก็ได้ ดึงตูดมันออกนะครับ หนังยางครับ เราจะเอาน้ำมันใส่ลงไปนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำมันลงไปในสายนะครับ พวกสายเบรกสาย เบรกสายคลัตช์สายคันเร่ง ส่วนมากเขาจะไม่หยอดน้ำมันมาให้นะครับ จะมีหล่อลื่นก็มีแทบ จะไม่มีเลยดีกว่าครับ ใช้งานไปสักพักหนึ่งถ้าไม่ดูแลรักษาก็จะ ฝืด ฝืดแล้วก็สักพักก็จะขาด ไปสายคันเร่งก็จะบิดไม่ได้ถ้าไปสายคลัตช์ก็จะขาดสายเบรกก็จะ ค้าง ใช้วิธีนี้ครับดูแลรักษาอยู่ได้นาน ลองทำดูครับ ทำเองได้ครับง่ายๆ ทำตามขั้นตอนนี้เลยครับ ไม่ว่ารุ่นอะไรก็ทำได้ครับ มีน็อตติดตรงไหนก็ถอดตัวนั้น ถอดแล้วเอามาเรียงกันไว้ดีๆครับพวกน็อตเวลาประกอบ จะได้ ประกอบถูก เห็นกันนะครับ นี่ จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ น้ำมันเครื่อง เห็นไหมครับนี่น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องเก่าน้ำมันเครื่องใหม่ก็ได้แล้วแต่เราจะมี ใส่เข้าไปเลย เห็นไหม เห็นกันนะครับ เดี๋ยวน้ำมันเครื่องไม่มีทางลงก็จะลงไปตามรูเล็กๆนี่แหละครับแต่ต้องใช้เวลาสักหน่อยครับ เนี่ยขัดๆนะครับเนี่ยต้องออกแรงกดเยอะ แล้วทิ้งไว้เลยครับ ทิ้งไว้อย่างนี้เลย นี่สายคันเร่งนะครับ เดี๋ยวจะไปทำสายเบรก สายเบรกก็ค้าง รุ่นนี้เป็นระบบเบรกจะไม่เหมือนใครนะครับ นี่ ระบบเบรกดีมากไม่รู้เรียกว่าระบบอะไรนะครับ การทำงานก็คือระเบรกมือนะฮะเนี่ยมองเห็นไหมครับ เนี่ยผมชี้ดู นี่สายเบรกจะมาเข้าตัวนี้ เวลาเบรก จะ ไปกดปั๊ม แม่ปั๊มตัวนี้แล้วไปกดเบรกหน้าด้วย เบรกหลังจะเบรกหน้าพร้อมกันเลยครับ ดีครับ ช่วยชะลอ ความเร็วได้เยอะมาก สายมันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย สายที่ค้างนะฮะ มองเห็นไหมครับ นี่มานี่เลยครับ อ๋อไม่ใช่ครับมางี้นี่เส้นนี้ ลงล่างครับ แล้วเราต้องการทำการครับไอ้ น็อตเบอร์10 2ตัว แล้วก็ เบอร์8ก็จะออกครับ วิธีบำรุงรักษาใส่น้ำมันเนี่ยง่ายครับแต่ตอนถอดแต่รื้อจะยากสักหน่อยนะฮะ แต่ พอดีรถคันนี้มันรื้อไว้อยู่แล้วนะครับ
갑자기 내게 나타 나
รื้อทำงานอื่นอยู่แล้วครับก็เลย
난 아무 말도 할 수가 없어.
เริ่มรื้อกันเลยดีกว่าครับ
첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.
ใส่ลงไปเลยแล้วผูก กันน้ำมัน รั่วทาง ตูดถุงนี่นะครับ ให้น้ำมันมันไหลเข้าไปในสาย ผูกยากสักหน่อยครับ คับแคบ แต่ก็ผูกได้ครับ สายคันเร่งสายเบรกสายคลัตช์ส่วนมากเขาจะไม่มี ส่วนมากจะไม่ใส่แทบจะไม่ใส่จาระบีเลยครับใช้ไปสักพักหนึ่งก็ จะหมดสภาพเร็วเร็วมากครับ เอามาใส่ไว้นี่โอ้โหอายุการใช้งานจะยาวขึ้นเลยครับ หลายปี อายุการใช้งานจะเพิ่มขึ้นอีกหลายปีครับ นี่ครับ ได้แล้วเติมน้ำมันก็เสร็จแล้วครับ ทิ้งไว้ก็สักพักนึงครับ10 นาที ถ้ามันทำท่าจะหกก็ น้ำมันไอ้สาย ถ้ามันทำท่าจะหกก็ใช้หนังยางรัดไปเกี่ยวข้างบนอีกทีครับเนี่ย อุ้ย อย่างนี้ไม่ได้ ดูนะครับพยายามดูให้น้ำมันมันทิ้งตัวลงนี้ นี่อย่างนี้ดีกว่า นี่ครับรอครับที่เหลือก็รอ เห็นกันไหมครับเข้าใจนะครับ นี่มัดตรงนี้ไว้ ตรงตูดเนี้ย ไม่ให้น้ำมันมันออกตรงตูดสูงนะฮะ มันจะก็จะไปไหลลงรูนี่เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะเข้าไปหล่อลื่น คุณสมบัติของน้ำมันนะครับมันก็ใช้ทำงานของมันนะฮะ คุณสมบัติของน้ำมันก็ ช่วยในการหล่อลื่น นี่ครับ รอครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หยอดน้ำมันสายเบรกสายคันเร่งนะครับ ดูครับดูผลงาน ดูการตีกลับครับ ปากเลยครับ ดูครับดู ดูครับดูเห็นไหม ดูนะครับ ดูข้างเบรก สายเบรกมั้งครับ เด้งเลยครับ คลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับใครหลายคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ คลิปวิดีโอหน้านะครับ นี่ปั๊มตัวนี้ครับ จะทำการล้างปั๊มตัวนี้นะครับ3ลูกสูบ2ระบบ3ลูกสูบ2แม่ปั๊ม ไม่รู้เขาเรียกระบบอะไรครับ คลิปวิดีโอหน้าครับ คลิปวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ